ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้มาอยู่ผม Mek Studio กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเล่นเป็นอีวาพารัส ทั้งทที่ไม่มีคอมเมนต์ที่มานะคะก็เดี๋ยวผมเล่าเรื่องให้ฟังตอนนั้นเราผมกำลังเล่น Roblox กับเพื่อนอยู่ เพื่อนก็บอกผมก็บอกเพื่อนไปว่าเออยังไม่มีใครเลือกไอ้พวกตัวพวกนี้อยู่เลยนะ ได้เลยบอกว่าแล้วก็ ผมก็พูดไปนะฮะทั้งสามตัวว่ามีหนึ่งเอสเบิร์นสองคิวกาสามยูวาพารัส ได้คิดว่ายูวาพารัสเนี่ยชื่ออย่างน่าจะเก่งแต่ความจริงก็โปกเหี้ยๆฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เอาจริงๆผมก็เคยเล่นแหละ ผมใส่เซตอันดับหนึ่งอันดับสองมา ซึ่งอีกฝ่ายมีแท็กสองตัวก็บอกเลยว่าโคตรได้เปรียบโคตรโคตรเปรียบ ทีมเราแบบครบตีนิวอ่ะ หรือเปล่า เขาเพื่อนคนที่มือใหม่เขาจะมาเล่นกันบอทกันฮะ ผมก็มาเล่นบอทเพราะว่า จะได้เล่นใช้งานสะดวกจะได้รู้แบบไหวพริบอะไรทันนะฮะ นี่แหละสิ่งที่ผมชอบเล่นลูกบอทกัน เวลาผมตีอยู่ ผมต้องประมาณเก่งๆมากอ่ะ ผมถึงจะ นี่ได้นะฮะ เอาจริงๆมันต้องเป็น ไม่ใช่ต่ายป่าต้องเป็นแอปโซป่าไม่ใช่เหรอ อย่างนี้ผมว่า เอ้า แล้วแอปโซจะมาทำไมอ่ะ โอ้ยปิงโคตรเลย แบ่ง อี เอ็กซ์ พี กัน ไอชุบไอชุบไอชุบเออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยแทงสองตัวเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไอชิ สวยตัดขาดแม่ง ผมว่าผมใช้ skill นี้ดีกว่า แกไม่มีสิทธิ์แล้วแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมารอด คุณเรียบร้อยการแล้วมึงไม่ต้องมาห่วงคิว คิวมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ แต่มันก็ช่วยแหละ โอเคจะกำจัดมาก่อน จะได้เล่นสะดวก ขึ้น โดนไหมน่ะ ไม่โดนฮะ ประมาณ โอเคดัง เหมือนว่าไคลิกี้เขาเล่นไม่เป็นเลยค่ะ เหมือนแบบเขาห่วงคิวอย่างเดียวเลยแบบคิวน่าจะสำคัญสุดไม่จริงฮะสงสัยติด อาร์ โอ วี เกินไป แนวนี้คือเป็นแนว อาร์ โอ วี ไง แต่ผมไม่ได้แนวเล่น อาร์ โอ วี มัน มันเนิร์ดนะ แต่ผมแน่นอนว่าผมไม่สายเล่น อาร์ โอ วี เพราะว่าอ่อนแอ นี่ไม่ได้ด่าอะไรหรืออะไรนะ อัมโซมาจากไหนวะ อ๋อ อ่าท่าไหนดีว่าท่านี้ ตอนนี้ผมเวลนำไคกี้โอเคเขา เวลตามละ ที่ผมเวลตามเพราะว่าไอเวลนำนะฮะเพราะว่าเขาไม่ห่วงทำแต้มเลย ตายสิ่งอันนี้ หมายถึงเขาหมายถึงเพื่อนผมตาย หมายถึงไอ้คนอะ ผมสู้จนตายคิดดูดิ ผมจะไม่ยอมแพ้เด็ด ขาด อืม เพื่อนของช่วยหน่อยผมช่วยเหลือ โอเคสวยดีสวยดี ก็มาดิ เอาเฮ้ยมาทำไม มา ทำอะไร ค่อนข้างโอเคนะฮะ มา ขอได้ ดูซิว่าเขาเวลนำไหมโอเคเขาเวลกำลังตามอยู่ ผมลืมดูเวลาเลยว่าเต่ามันเกิด อะไรอ่ะ ทำให้ตัวเองได้เปรียบก่อน ถ้ามันไม่มี damage มาช่วยหน่อย ผมว่าผมตายแน่เลย เฮ้ยมีสิทธิ์ชนะอยู่ โอ้โหได้ลูตัน โอเค ผมว่าผมมาเอาอันนี้ก่อนดีกว่า โกทูดัง นี่ผมไม่ดีเลยอ่ะ ทำไมเพื่อน กัน เอ เอฟ เค กัน เหมือนผมเล่นอยู่คนเดียวมากกว่า ตามความรู้สึกนะ แต่เพื่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลย คุณลิลินก็บอกโอ้กูอยากห่วงคิวกูห่วงคิว มันเข้าไม่ได้ฮะ แล้วไอ้ตายที่มันสำคัญสำคัญนั้นแบบ เขาห่วงคิวกันมากครับ ไปช่วยเขาหน่อยแล้วกัน อีกฝ่ายได้เปรียบ ปัง โอ้ย จบกันเลย ไม่รวมแรงรวมใจกันเลย ไป โอ้หาพวกนะ ผมเวลนำอยู่คนเดียวเลยอะ ไปตายสู้เขา สวยงาม แต่ละตัว แต่ละคนดิ ไม่มีของอะไรกันเลย เพื่อน โทษทีจ้ามีแบดดี้บาเลียเอาสวยดีงานนี้อยู่นิ่งๆไม่ต้องมาเลยไม่ต้องเลย ไอ้ดงแคร์ รีบไปเอาเตาก่อน เพื่อนบอกเลยเพื่อนโคตรกากอ่ะดูเวลแต่ละคน แล้วดูเวลอีกฝ่ายดิ ผมเป็นคนเดียวที่นำนะ น้องรีบไปเอาเต่าเพื่อให้ทุกคนมีอยู่ในมุมกระชาย โอ้ทุกคนมีอยู่ในมุมกระชายแล้วนี่ แต่คนอื่นเอานะ อ๋อ ไอตัวดีๆอ่ะดันโลน แบบ เอ เอฟ เค คงอ่ะ ดัง อีซี่ฮะ สายแบก เดี๋ยวผมจะแบกก็ได้ ดังดังดังไป ทำไมเล่นครั้งนี้มันเหนื่อยวะ เล่นครั้งนี้แล้วเหนื่อยโคตร เล่นครั้งนี้เหนื่อยมากครับแต่ว่าผมอยากผ่านนะ วันนี้เจอเอเคกี่แล้ว โอ้ กลมตัวมันนี้ครับ เน็ตก็ปิง เพื่อนก็โง่ ชีวิตมันมีอะไรดีบ้างวะ เซราก็โลลัส ตกที่น่าลำบากสุดๆ ได้แล้วก็วิ่งไป ทีนี้ก็เกือบแตก
ดีนะกูไม่แตก
เพื่อนมึงไม่ต้องมาไอ้ควาย มึงไม่ต้องมาเลยอำโขมึงด่าได้ไงเนี่ย จบที่น่าลำบากสุดๆเลย โอ้ มึงไม่ต้องมาเสือก อีควาย เออ แชงก็เป็นคนเดียวที่ฆ่าเยอะที่สุด ออกไปเลย พวกมึงไม่ต้องมาออกไป พวกมึงไม่ต้องมาถ้าอยากมาก็เข้ามา ตายไปใส่ลิซาดอน ถึงแม้ เองจะโดนบัมมาแค่ไหนบู ไอแมมมูมึงก็ตายไปด้วยเลยไอควาย ออกไปไอเหี้ย ไม่ต้องรอดไอ ผมบอกเลยตัวเบรกที่สุดไม่ใช่ใครทางนั้นอู้นี่แหละ เลือกมาเลยคิวการ์ดเอสเบิร์นรีบรีบเลือก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบาย